สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสุขุสุขคนครับผม พบพ้อกับบ่าวกระโดนครับพี่น้องครับทางช่องโพนป่าไผ่ชาแนล บรรยากาศยามเช้าของวันอังคารครับพี่น้อง ที่ 29 เมษายน 2568 หลังจากที่ฝนตกครับ ตอนนี้ก็ยังลิ่นๆผิวๆอยู่เด้อพี่น้องฝน ตอนนี้ก็กำลังสิ6 โมงเช้าครับ บรรยากาศอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนา ดีอยู่ครับพี่น้องฝนเมื่อคืนนี่โอ้ย บาดแห้งบาดคอยดีบ่ล่มพี่น้องครับ ทางบ้านบ่าวกระโดนนี่บ่ล่ม แต่ว่าบ่ฮู้ว่าทางอื่นเป็นแนวใด ฝนตกทั่วอยู่ครับพี่น้องครับพายุฤดูร้อนเนาะ บางหม่องบางบ่อนก็อาจจะหลังคาออก กกไม้ล่ม พอลมแห้งพี่น้อง เป็นจังบุญครับทางบ้านบ่าวกระโดนบ่ล่ม ฟ้าก็บ่นี่ปานใด ฝนตกงามครับพี่น้อง ย่างพาพี่น้องชมบรรยากาศ ยามเช้าๆอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาครับทางอื่นเขาเจ้าก็ไถนาหุดแล้ว ไถนาหุดไถกบดิน ไถพรวนดินไว้แล้ว เตรียมหว่านข้าว เล็งๆมาแนวนี้เฮาก็เมษาพฤษภา เคยฮอดยามหว่านซะแถบ ปลายพฤษภามิถุนากรกฎา มันสิบ่แห้งหัดซะบ่ล่ะพี่น้อง แต่เก่าก็ ฝนบ่ค่อยตกช่วงพุ่นเด้ล่ะ กรกฎาสิงหาจะไปแห้งช่วงพุ่นพี่น้อง ซ่าอยู่หน้าบ่าวกระโดนนี่ก็ ทั้งหว่านทั้งดำ ดำก็ไปดำพุ่นแล้วสิงหาพุ่น ช่วงวันแม่พุ่นดำสิงหาดำเบื้องนี่แหละครับนี่ เบื้องแถวนี้เลย แถวหน้าหนทาง อันนี้หัวสาที่เขาเอิ้นให้หัวสา ดำบ่หลายครับตล็อกเต็กแลก ก็สิได้ดำเพราะว่าจงไว้เถิด ล่ามงัวล่ามควายครับพี่น้องจูงงัวจูงควายมาล่าม เพราะว่าช่วงนั้นก็เอางัวควายเข้าคอก เข้าไปทางบ้านทางในบ้าน อากาศดีครับพี่น้องครับ อากาศเย็นสบาย ลดความร้อนความเอาได้ หลายเติบครับพี่น้องครับ หลังจากที่ร้อนเอามาหลายมื้อ ฝนก็ตกปะไป โอ้ก้นซอน บ่ทันครับพี่น้องบ่ค่อยได้กินปานใดดอกนี่ บ่ทันกระรอกกระแตน้อย ตัวน้อยๆเอิ้นกระแตเนาะกระแต อันโตใหญ่เอิ้นกระรอก แต่ทางนี้มีแต่กระแตน้อยครับพี่น้องตัวน้อยๆแล่นแวบๆๆนำกกไม้กกไหล ตกแฮง ประมาณช่วงตี 3พี่น้อง แฮงสลับค่อยแฮงสลับค่อยช่วงหัวค่ำก็บ่ปานใดครับ ช่วงค่ำนี่ก็ตกประมาณ 2 ทุ่มนี่แหละ 2 ทุ่ม 2 ทุ่มมันตกแฮงกว่านี้ก็เป็นปลาบืนแล้ว แตะเก่าเนาะมันฝนตกแฮงนี่มันหาลัดปลาลัดปลาบืน ตกมาตืมครับตกมาเรื่อยๆน้ำก็สิบกก็บ่บกนะ แต่มันลงยังนี่ก็ บ่เพียงเอวครับพี่น้องนี่ ก็ดีอยู่ครับตกมาซุ่มเพราะหญ้าปงมันก็ค่อยได้เล่ม บ่ได้ไถง่ายแล้วหุดแถวนี่ จงมาทะลามหัวลามคุ้ยพี่น้อง บรรยากาศยามเช้าครับ อยู่ทุ่งไร่ทุ่งนา ก่อนจะไปทำการทำงานครับพี่น้องครับ รักษาสุขภาพกันนำครับพี่น้อง ช่วงนี้คือว่าเนาะ แต่ละหม่องแต่ละบ่อนก็ระมัดระวังกันนำครับพายุฤดูร้อน คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายครับพี่น้องครับทักทายกันยามเช้าๆกับบ่าวกระโดน พบพ้อกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ครับพี่น้อง สวัสดีครับ